ยังไม่หมด โอ้โห
พอแล้วได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเป็นไงนี่นี่นี่โอ้โห สุดยอดเลยเลโออะ เลโอเป็นเด็กแว้นโอ้ย เลโอเป็นเด็กแว้นมาเนี่ย
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
นี่ โอ้โห ได้คนละหนึ่งแต้มแล้วนะ มาใครจะชนะ อ้าวพี่ชโน่ได้กี่แต้มแล้ว สองแต้ม เริ่มใหม่กันไว้ ใครจะเป็นคนชนะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะ โอ้ยเกือบ อ่ะพลิกเหรียญพลิกเหรียญพลิกเหรียญให้มันเลื่อนๆ กันไว้นะเลโอ ได้ไหมได้ไหม โอ้ โอ้ย เจ็บโอ้ยโดนนิ้วเหรอ โอ้ เจ็บไหมครับ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเริ่มใหม่ อ่ะเบาๆเบาๆ เหรอไหนครับโอ้ไม่เป็นไรครับโอ้เจ็บเลย โอ้ เลโอ โอ้โหสะได้แล้วครับได้แล้วครับคนละสอง โอ้โหสามแล้วเหรอ อ๋อมันหมดแล้ว เวลาหมดแล้วโอ้ สรุปสีเขียวชนะใช่ไหม เต็มตัวพร้อมอ่ะหยอดเลยครับ อ่าวันนี้น้องซีโน่กับน้องเลโอจะมาแข่งตกปลากันนะครับใครจะได้ปลาตัวใหญ่ นี่ไงพี่โน่นี่นี่นี่พี่โน่นี่ตกแล้วได้แล้วเนี่ย นี่เลโอนี่แข่งกันตกปลาพี่โน่ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย โอ้ยพี่โน่ได้ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ย ระวังปลามันออกนะ โอ้ น้องเลโอก็ได้ครับน้องเลโอได้ไหม โอ้ยหลุดไปแล้วขาด กดโยนไหม กดโยนไหม อุ้ยเราตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาแล้ว เร็วกดโยนกดนั่นน่ะปุ่มอ่ะ ได้ไหมโอ้โหพี่โนได้แล้วโอ้ยพี่โนได้แล้ว โอ้ยเร็วก็ได้เร็วก็ได้ โอ้โหตัวใหญ่เอาให้ได้นะ เอาให้ได้นะ เร็วเร็วออกแรงอีก ออกแรงอีกเร็วเร็วออกแรงอีกเร็วเร็วหมุนเร็วเร็วหมุนเร็วเร็วชิโน่ชิโน่หมุนอีกชิโน่หมุนอีก หมุนเร็วเร็วหมุนเลยอีกเฮ้ยชิโน่เร็วเร็วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง เย้ โอ้ โหพี่โน่ได้ตัวใหญ่ เลโอได้ไหม โอ้ยเลโอได้แล้วเร็วเร็วโอ้โหเลโอได้ตัวใหญ่มาก โอ้ย โอ้โหพี่โน่ได้ตัวใหญ่มากโอ้ยขาด โอ้ขาด เอาอีกเอาอีก โอ้ยพี่โน่อุ้ยน้องเลโอได้แล้วน้องเลโอได้แล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วจับให้ได้เลโอ เร็วจับให้ได้ อ่ะเร็วจับให้ได้เลยอีกเลยออกแรงอีกเร็วเร็วเร็วหมุนเร็วหมุนโอ้โหได้แล้ว โอ้โห อ่าฉีดเป็ดให้เข้าเล้าให้หมดเลย เพราะว่าพวกเป็ดดื้อไม่ยอมเข้าเล้าเอ้าทำไมเป็ดไม่ออกมาแล้วทำไงให้เป็ดออกมาล่ะไหนเลโอฉีดไล่เป็ดที่ให้ออกมาโอ้โห เครื่องมันเสียหรือเปล่า เป็ดมันไม่ยอมออกมาโอ้เสียดาย หยอดไปแล้วไม่ได้เป็ดมันไม่ออกมา ครับมาดูพี่ซิโนขี่มอเตอร์ไซค์ครับอ่าหยอดไปเลยหนึ่งเหรียญ เตรียมตัวซิ่ง มาแล้วมาแล้วเตรียมตัวไป เอาเลยครับโอ้บิดบิดบิด นี่เปล่านี่ต้องบิดนี่แรงบิดโอ้โห โอ้พี่โนขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งมาก โอ้โหเฮ้ยระวังล้มเฮ้ย ทำไมโอ้โหเข้าโค้ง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  สิโน่เข้าโค้งเข้าโค้งโอ้ยหลุดของแล้วเร็ว ระวังระวังโอ้โหพี่โน่ขี่ซิ่งไหมเร็ว โอ้โห เป็นไงนี่นี่ สเต็ปโอ้ยชน โอ้ยขี่ดีๆโอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรออีกอ่า มาไปโอ้โห เป็นไงล่ะ อ่ะนิ่ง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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้โหไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนิ่งนิ่งโอ้ยชนคน โอ้ยชนคนอีกแล้ว
ไอ้มองไม่เห็น
ระวังโอ้ย โอ้ยระวังล้มโอ้โหโอ้โห
ทำไมไม่เห็นบีบแต่
ไม่มีบีบแล้ว อันนั้นหยุดหรือเปล่านี่เก็บเหรียญก่อน
ไอ้ไม่ผิดทางอีก
ไปผิดทางไง game over
ก็เรียนเลย
อ่ะฝากเหรียญไปก่อนอ่ะเร็วๆคันเร่งหมุนคันเร่งเออไปแล้วน้องโอ้โหออกตัวไงล่ะล้อปัดเลยอ่ะ โอ้ยไง โอ้ยตูม <laughs> โอ้โหเป็นไง โอ้โหเป็นไงล่ะ ไปทางไหนก็ไม่รู้เนี่ยเอาแล้ว <laughs> ถอยยังไงถอยยังไง เอ้ยเอ้ยบิดเข้าไป โอ้โหทะลุเข้าไปเลยดูดิโอ้โหไปไม่ได้ก็ยังจะไป <laughs> โอ้โห ยังยังใจเย็นๆเริ่มต้นใหม่ ช้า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  โอ้ย ไปช้าช้านิ่งๆอย่าสายอย่าสายนิ่งๆเออทางตรงเราต้องนิ่งๆบิดพวงมาลัยอย่างเดียว
โอ้ไปทางนี้เลย
โอ้ย ยังไม่หมด โอ้โห
พอแล้วได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเป็นไงนี่นี่นี่โอ้โห สุดยอดเลยเลโออะ เลโอเป็นเด็กแว้นโอ้ย เลโอเป็นเด็กแว้นมาเนี่ย หมดแล้วโอ้โห โอ้โห อ่ะเลือกตัวละครโอ้โหพี่โน่เขาชอบเล่นเกมไดโนเสาร์แนวแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อมันจะชน
โอ้เกมนี้ถนัดเลยพี่โน่อะเอ้า
ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้
เริ่มใหม่ได้อะ เกมไดโนเสาร์เก็บเหรียญใช่ไหม โอ้ โอ้ยเป็นไงล่ะดูดเหรียญอย่างเดียว โห ตัวพี่โน่วิ่งไวอ่ะ
หมดแล้ว
อันนี้ได้พลังอีกแล้ว โอ้วิ่งจังเลยอะตัวเนี้ย
รถ
โอ้โห เป็นไงเป็นไงโอ้ย เกือบเลย โอ้โห โอ้ยเป็นนกแล้ว
เขาเป็นตุ่มเขาเป็นตุ่ม
อืม ข้างหน้ามีอีก
อุ้ยไดโนเสาร์ก็เร็วนะ
โอ้โห อ่าได้อีกแล้ว ยูวิน
วินแปลว่าคุณชนะ อยาก อยากหัวใจตายหนึ่ง้
โอ
ตายหนึ่งครั้ง
โอ้ กีเลโอชูดไปแล้วหนึ่ง อุ้ยได้ไหม เอาใครโยนใครโยนลง โอ้โห โอ้โห เลโอ หมดแล้ว เลโอ พร้อมยังเอาไป มาลุ้นกันครับน้องๆว่าน้องเลโอจะคีบได้ไหม เลโอ เลโอไปคีบอะไร อ่านซีโน่คีบ ได้ไหม อุ้ย เกือบเกือบน้องๆครับเดี๋ยวขอตัวไปเล่นเครื่องเล่นกันต่อนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องซีโน่น้องเลโอด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ